มีคนโง่3คนเนี่ยมันคนโง่เป็นเพื่อนกัน3คนพายเรือมาปุ๊บหิวก็ เห็นรังผึ้ง อยู่ข้างบน อีกคนก็บอกข้างบน มันสูงไปนี่อยู่ข้างล่างรังหนึ่งอ้าวงั้นเดี๋ยวกูว่ายน้ำเก่งเดี๋ยวกูลงไปเลยเดี๋ยวกูลงไปอันนี้เดี๋ยวกูลงไปเอารังผึ้งเลย บอกเฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูต้องไปเอาไม้เอาอะไรมาเตรียมไว้อันนี้ก็ลงไปเลย อันนี้ก็จะเตรียมปักไม้ลงไป ปักไม้ลงไปก็เสือกไปเอาทางง่ามลง อันนี้ลงไปไปเอาทางง่ามลงก็ ไปค้ำคอเข้าไอ้นี่ไปฟานหาง่ามไปค้ำคอ ขึ้นไม่ได้ก็ดิ้นพลาดอันนี้ก็เอ้ยสงสัยมันได้รังผึ้งแล้วเนี่ยมันเขย่าใหญ่เลยมันดึงขึ้นมารังผึ้งมันใหญ่ไอ้ก็ช่วยกันกด2คนเลยอยู่ปึ๊กปักเดียวนิ่ง นิ่งมาก็เอาแล้วตายพอตายปุ๊บ อีกวันหนึ่งเช้าอีกวันหนึ่งมันก็ลอยอืดขึ้นมา ไอ้นี่ก็ ชักไม้ขึ้นมาก็ลอยมามันลอยอืดขึ้นมาแล้วเนี่ยกูว่าแล้วไง มันต้องไปแอบกินรังผึ้งเนี่ยกินอยู่คนเดียวเนี่ยอ้วนเลย อุ้มมันขึ้นเรือมาดิเนี่ยนอนหลับเนี่ยกินไปเยอะ สงสัยกินไปเยอะก็อุ้มขึ้นเรือมาพออุ้มขึ้นเรือมาปุ๊บก็พายเรือไป พอพายเรือไปผ่านหมู่บ้านผ่านอะไรเจอคนคนก็บอกเอามันขึ้นเรือมาทำไมมันตายแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ตายหรอกมันตายที่ไหนอ่ะมันลงไปกินรังผึ้งเฮ้ยมันตายแล้วเนี่ยดูดิมันเหม็นแล้วอ้าวเหรอมันเหม็นแล้วมันตายแล้วก็โยนลงเรือโยนทิ้งน้ำไป ก็พายเรือไปสักพัก ไอ้คนข้างหน้าก็สึกตด ปุ้งมาไอ้นี่ก็พายเรืออยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยตายตั้งนานแล้วมึงไม่อยู่บนเรือกูทำไมวะเนี่ยเดินไปถีบโคมเลยโคมถีบตกน้ำลงไปเลย มึงตายแล้วมึงจะมาอยู่บนเรือกูได้ไงเนี่ย กูยังไม่ตาย ไม่ตายเหี้ยอะไรเหม็นขนาดนี้เหี้ยนึกว่าตายไปตั้งหลายวันแล้วโคตร